สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ สายซีรีส์จีนเป็นอย่างไรกันบ้าง ใครดูเรื่องลำนำกระดูกหยกบ้างคะโอ้โห โอ้โห หวานไปดูตอนจบมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลำนำกระดูกหยกค่ะ บอกได้เลยนะคะ ว่าเรื่องนี้เป็นละครแนวแฟนตาซีที่พาคนดูหลงทางไปจนสุดจริงๆเลยนะคะ แล้วก็จบอย่างโหดร้ายอย่างที่ไม่ควรจะเป็นนะคะ <laughs> อาจจะอยากจะจบให้มันเป็นแบบว่าประทับใจใช่ไหมพระเอกกับนางเอกได้พบกันปีละ1ครั้งทั้งหมดก็จะน่าจะประมาณ27ปีนะคะเพราะว่านางเอกของพวกเราได้ใช้เหมือนกับคำสาปเลือดไว้ในตัวของสืออิงเพื่อที่จะให้สืออิงนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกนะคะซึ่งโอ้โหก็แชร์อายุกันนะคะก็เหลืออีก27ปีแต่ว่าในเวอร์ชั่นละครก็เห็นแล้วเนาะมีการปรากฏตัวเป็นเงาลางๆนะคะมีแสงวิบๆนะคะของพระเอกของพวกเรานะคะเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปหวานมีตอนจบในนวนิยายต้นฉบับมาเล่าแบบเต็มๆนะคะคือเล่าเป็นไฮไลท์ไม่ใช่เล่าเต็มๆลิขสิทธิ์นะคะสำนักพิมพ์ไม่ต้องมาตีช่องหวานนะจ๊ะหวานสรุปเป็นไฮไลท์มาเล่าให้ท่านที่สนใจได้ฟังกันนะคะในตอนสุดท้ายแต่ณตอนนี้หวานขอพูดถึงเวอร์ชั่นละครก่อนนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จะพูดว่าแนวเทพเซียนมันก็ไม่ได้เต็มตัวเนาะเรียกว่าแนวแฟนตาซีแล้วกันนะคะ <laughs> จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะท่านผู้แต่งอย่างท่าน ฉางเย่เนี่ยก็คือแต่งไว้หลายปีมากๆแล้วแล้วเราได้ดูในเรื่องของ กระจกสองนคราไปก่อนนะคะซึ่งกระจกสองนครานั้นมันเป็นเรื่องที่ต่อจากเรื่องลำนำกระดูกหยกอีกทีหนึ่งแต่ถามว่าถ้าไม่ได้อ่านลำนำกระดูกหยกแล้วจะเข้าใจเรื่องกระจกสองนคราไหมก็เข้าใจเนาะเพราะว่าตัวละครที่เป็นตัวเอกนะคะว่าที่จักรพรรดิแห่งท้องทะเลน่ะก็คือพระเอกในเรื่องของกระจกสองนครานั้นนะคะได้ถูกเลี้ยงแล้วก็ช่วยเหลือมาโดยจูเหยียนนางเอกของพวกเราในเรื่องลำนำกระดูกหยกนี่แหละค่ะอย่างในเรื่องลำนำกระดูกหยกนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงเผ่าพันธุ์ต่างๆที่ก็ต้องการจะรักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองเอาไว้นะคะโดยเฉพาะเผ่าพันธุ์เงือกหรือว่าฉลามนี่แหละค่ะก็เริ่มต้นนะคะในยุคสมัยที่เป็นลำนำกระดูกหยกเนี่ยทางเผ่าพันธุ์เงือกนะคะที่มีตำแหน่งสูงที่สุดนั่นก็คือชิวสุยชิวสุยนั้นก็คือสนมที่ทางด้านของราชา จักรพรรดิของคงซางนั้นรักมากนะคะจักรพรรดิของคงซางในรุ่นนี้ก็คือรุ่นพ่อนะคะรุ่นพ่อของสืออิงพระเอกของพวกเรานั่นเองแล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการที่เงือกปกติแล้วจะต้องเป็นทาสใช่ไหมแล้วมาเป็นแบบสนมผู้ที่แบบโอ้ยจักรพรรดิแห่งคงซางคลั่งไคล้เป็นอย่างมากนะคะนางนั้นนะคะใช้ชีวิตอยู่ในวังแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะซื้อเวลาให้กับเผ่าพันธุ์เงือกของนางเท่านั้นเองเพราะว่า มีนางเป็นสนมอยู่นะคะในดินแดนของคงซางเนี่ยก็จะได้มีการแบบไม่ทรมานเผ่าพันธุ์เงือกมากนักแต่หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ทางด้านตระกูลไปเองเนี่ยก็คือได้กำจัดทางด้านของชิวสุยไปเรียบร้อยแต่ว่าในเรื่องนี้ก็คือด้วยน้ำมือนะคะผ่านทางน้ำมือของสืออิงพระเอกของพวกเรานะคะในช่วงแรกที่เราเห็นแล้วเนาะเสียบตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะก็ถือได้ว่านะคะผู้ที่เขียนบทละครก็มีความ ดัดแปลงทุกสิ่งอย่างไป ในหวันว่ามันก็มีช่วงที่ดัดแปลงมาได้ดีเพราะเนื้อเรื่องมันดูแข็งมันดูเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นมันดูมีอะไรอะไรมากยิ่งขึ้นกว่าในนวนิยายต้นฉบับนะคะแล้วก็ยังคงยึดนะคะยึดแบบว่าจุดที่เป็นแกนของเรื่องเอาไว้นั่นก็คือจักรพรรดินีไปเหวยก็ยังถูกพูดถึงนะคะแล้วก็ยังถูกพูดถึงอีกด้วยว่าเดี๋ยวอีก70ปีเนี่ยนางก็จะกลับชาติมาเกิดนะคะซึ่งณจุดนั้น70ปีที่ว่าก็คือในเรื่องของกระจกสองนครานั่นเองเกิดมาเป็นไปอิงนะคะส่วนในเรื่องลำนำกระดูกหยกนั้นนะคะจักรพรรดินีแห่งคงซางก็ต้องเป็นตระกูลไปค่ะแล้วตระกูลไปรุ่นนี้นะคะก็คือคลอดลูกออกมาเป็นสืออิงพระเอกของพวกเรานั่นเองซึ่งนางนั้นนะคะมีความเก่งในเรื่องของเวทมนต์มากๆแล้วก็วิชาอะไรเงี้ยเก่งมากๆค่ะก็ให้สืออิงนะคะพระเอกนั้นน่ะก็คือสั่งลูกชายเอาไว้ว่าต้องฝึกฝนคาถาของนางให้ดีนะอะไรที่นางสอนทุกอย่างเนี่ยพระเอกก็จะต้องแบบจดจำแล้วก็หมั่นฝึกซ้อมนะคะบ่อยๆเพื่อที่จะมีไว้เพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็เอาไว้เพื่อป้องกันใต้ล่าแห่งนี้นะคะโดยที่ไม่ได้มีการเอ่ยถึงการแก้แค้นเลยนะคะสำหรับท่านแม่ค่ะแต่ว่าท่านแม่นั้นก็คือตายไปในกองไฟนะคะก็เหมือนที่เราดูกันในเรื่องราวของผ่านทางละครนี่แหละค่ะทีนี้นะคะพระเอกของพวกเราสืออิงเนี่ยปกติแล้วก็จะมีพลังมากอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเขาสามารถจะยืนหยัดอย่างโดดเดี่ยวได้ในโลกนี้แหละเอาง่ายๆแต่สุดท้ายแล้วนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ยังนะคะยังที่จะตัดไม่ได้ค่ะเขานั้นต้องปกป้องคงซานนะคะแม้กระทั่งว่าจะต้องเสียชีวิตสละชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะถอดอาภรณ์เทพอะไรอย่างนี้ออกแล้วก็คือมันมีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอยู่บนบ่าของพระเอกของพวกเรานะคะความยุติธรรมความชอบธรรมอะไรอย่างเนี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องราวของจุดกำเนิดของความตื่นตาตื่นใจด้วยนะคะรวมทั้งไอ้คำทำนายตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะละครเรื่องนี้นะคะถ่ายทำดีไหมหวานก็ว่าใช้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น CG นะคะแล้วก็เรื่องราวของเนื้อเรื่องก็มาเรื่อยๆหวานก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะเพราะว่าก็เข้าใจอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องราวของนางเอกจะโดนเยอะนิดนึงสำหรับเรื่องนี้น้องเหรินหมินนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะคือบทน่ะบทของนางเอกมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว บทมันน่ารำคาญมากๆนะคะในนวนิยายต้นฉบับก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ยิ่งมาดัดแปลงนะคะดัดแปลงไปอีกในเวอร์ชั่นละครเนี่ยโดยที่เหมือนกับว่าลืมอะค่ะลืมจุดที่เป็นตัวตนของนางเอกจริงๆอะคือจูเหยียนนางเป็นคนที่รักความยุติธรรมแล้วก็มีความรักให้กับสรรพสิ่งทั้งหลายโดยที่ไม่ได้แบ่งแยกเผ่าพันธุ์นะคะซึ่งณจุดนั้นน่าจะถ่ายทอดออกมาแบบตีความออกมาให้ได้มากกว่านี้นิดหนึ่งนะคะไม่อย่างนั้นก็คือเห็นนางเอกในเรื่องเป็นแค่แบบคนดื้อรั้นดื้อด้านนะคะเอาแต่ใจอะไรแบบนี้ไปเลยอ่ะมันก็เลยทำให้เสียบรรยากาศไปนิดนึงอ่ะนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสำหรับเรื่องฉากเรื่องอะไรแบบการแสดงอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะก็ดูได้เพลินๆดีนะคะฉากทุ่งหญ้าทะเลทรายทะเลสีฟ้าท้องฟ้าสีครามอะไรแบบนี้นะคะทุกเฟรมที่เราเห็นเขาก็ทางทีมงานเขาก็ดูเหมือนว่าจะใส่รายละเอียดมาให้พวกเราเต็มนะคะเต็มที่เช่นเดียวกันก็จะมีเสน่ห์ของภาพวาดทิวทัศน์อะไรแบบนี้ของทางจีนนะคะเราก็จะได้เห็นด้วยค่ะและแน่นอนว่านะคะการออกแบบตัวละครของสืออิ่งที่แสดงโดยคุณเซียวจ้านนั้นนะถือว่าคือเขาใส่ใจคือทีมงานทีมผลิตนะเขาใส่ใจตัวละครตัวนี้มากนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาดีมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเนื้อหาหรือว่าความชอบธรรมแล้วก็บทซึ้งบทที่ถูกทำร้ายบทที่แบบว่าปกป้องนะคะสิ่งที่เขาต้องปกป้องอะไรแบบนี้คือดูแล้วก็มีความทั้งอ่อนโยนแล้วก็มีพลังคือดูได้ว่าเสี่ยวจ้านคือก็ top form มาเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะเท่าที่สิ่งแวดล้อมต่างๆจะเอื้ออำนวยให้เขาได้นะคะก็ถือว่าเป็นการออกแบบตัวละครสืออิ่งที่มีความสมบูรณ์แบบแล้วก็บวกคำว่าเกินไปอีกด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าฝ่ายผลิตจะลืมนะคะลืมตัวอื่นๆอะไรเงี้ยใส่มาไม่ได้เท่าเทียมกันนะคะ <laughs> เอาละค่ะความหล่อเหลานะคะมีอยู่แล้วนะคะพวกเรารอดูเซียวจ้านนะคะเพราะว่ารอมานานเช่นเดียวกันสำหรับจีนคอสตูมโบราณนะคะเรียกได้เลยนะคะว่าเรื่องนี้โชคดีที่มีเซียวจ้านอยู่นะคะ <laughs> เอ๊ะเอ้ยตายละเอ้ยหวานพูดผิดไหมไม่ผิดนะหวานมีความรู้สึกอย่างนี้หวานก็จะพูดอย่างนี้นะคะคือโชคดีที่มีเสี่ยวจานอยู่ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอยู่นะคะกระแสก็จะยิ่งเงียบไปกว่านี้อีกนะคะสำหรับเรื่องราวของลำนำกระดูกหยกนะคะก็หวังว่านะคะจะมีผลงานของเซียวจ้านในรูปแบบของจีนคอสตูมโบราณนะคะที่ได้แบบบทเจ๋งๆอ่ะอยากเห็นแบบบทเจ๋งๆนะคะ <laughs> มาให้เซียวจ้านของพวกเราได้เล่นบ้างแล้วก็ เรื่องราวของการผลิตเนี่ยก็ไม่เร่งรีบมากจนเกินไปอ่ะนะคะก็อยากจะให้มีความเข้มข้นแล้วก็ให้แบบว่าโฟกัสไปที่คุณภาพของบทละครนะคะในแนวของจีนคอสตูมโบราณเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าเซียวจ้านนั้นนะคะรับเล่น ซีรีส์ที่เป็นจีนปัจจุบันนั้นเนื้อหาจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมทั้งนั้นนะคะ อันนั้นก็คือเลือกเรียบร้อยไปแล้ว เพราะฉะนั้นจีน costume โบราณก็อยากจะเห็นนะคะในเรื่องที่แบบว่ามีบทแบบเข้มข้นแล้วก็บทดีๆนะคะ ไม่แกล้งคนดู <laughs> ตัวละครนะคะที่หวานว่าเขาดูดีสง่างามนั่นก็คือคุณเจิงลี่นั่นแหละค่ะ ตั้งแต่ช่วงแบบต้นเรื่องเลยนะคะ เขาเหมาะสมกับการเป็นจักรพรรดินีป่าย แล้วก็เป็นท่านแม่ของพระเอกของพวกเรานะคะ รูปร่างหน้าตาแล้วก็การแสดงของคุณเจิงลี่นั้นถือว่าเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูแล้วก็เข้าใจได้ว่าชีวิตมันช่างโอ้โหเต็มไปด้วยความกดดันนะคะ <laughs> เข้าใจได้ค่ะ แล้วก็ความที่สามีไม่รักนะคะ เกิดความลำเอียงอยู่ในวังหลังอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่นางนั้นก็ไม่ได้คิดเฉพาะเรื่องราวของความเป็นครอบครัวแต่นางคิดถึงนะคะ ความยิ่งใหญ่แล้วก็ความที่เป็นตำนานมาของตระกูลไปด้วยแหละ คือนางก็มี คือแต่ละคนในเรื่องนี้มีภาระที่อยู่บนบ่าของตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับนะคะ เก็บความเสียใจแล้วก็ความเจ็บปวดเอาไว้ในแต่ละตัวละครเลยละค่ะ ถามว่าเรื่องนี้มีการสอดแทรกคติธรรมแห่งชีวิตอะไรไปไหม โอ้ยสอดแทรกเยอะเลยเพื่อนๆ โดยเฉพาะไอ้ตอนจบเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนจูเหยียนนางเอกของพวกเรายืนแล้วก็พูดอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้โห มีเรื่องราวของคติธรรมนะคะ ของจีนเนี่ยปรัชญาจีนมาพูดเยอะแยะเลยนะคะ ก็เรื่องนี้ให้จบนะคะ ในแนวแบบพระเอกของพวกเราเป็นฮีโร่อะไรแบบเนี้ย <laughs> โอ้ยตายตายตายนะคะ สิ่งที่ สืออิงนะคะ สืออิงของพวกเราทำเนี่ย ก็คือมันเหมือนกับว่ามันยังไงดีล่ะ ก็ให้เป็นตัวละครที่จะต้องคิดถึงใช่ไหม คนที่จะแบบเราจะคิดถึงก็คือที่คนจากไปใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรจะเป็นณจุดนั้นนะคะ มันทำให้มองละครไปอีกอย่างหนึ่งเลยอะหลงทางไปเลยนะคะ อย่างในตอนจบนะคะ จูเหยียนเนี่ยก็ยืนอยู่คนเดียวนะคะ ใต้ต้นไม้ค่ะ ซึ่งณจุดที่จูเหยียนยืนอยู่นะคะ คนดูอย่างแอดวานก็คืองง <laughs> นั่งงงอยู่ในดงของดอกเหมยดอกท้อนั่นเลยนะคะ ก็จูเหยียนนะคะ นางเอกนั้นก็ยืนอยู่คนเดียวแล้วก็แบบมีความหนาวเหน็บ แล้วนางก็พูดกับตัวเองว่านี่ท่านตกลงจะจัดงานแต่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับข้าท่องเที่ยวไปทั่วใต้ล่าแห่งนี้ เราเป็นเหมือนสองดารานะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะไม่แยกจากกัน ไม่เคยแยกจากกัน แต่ปีนี้ท่านก็ไม่ยอมแม้แต่จะเข้ามาในความฝันของข้าเลยสักครั้งอ่ะ จากนั้นนะคะ ก็เป็นภาพนะคะ ของทางพระเอกของพวกเราปรากฏขึ้นมาอย่างช้าๆค่ะ ก็เหมือนกับว่าแสดงว่าพวกเขานั้นรักกันมาก แล้วก็ซืออิ่งนะคะ พระเอกคนนี้ก็คือรักใต้ล่าแห่งนี้มากๆเลย แต่พวกเขานั้นก็ยังแยกจากกันตลอดกาลค่ะ แต่เงาของเขานะคะ เงาของซืออิ่งนี้ก็จะอยู่ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นที่ภูเขาที่แม่น้ำที่ทุ่งหญ้าทุกอย่างล้วนมีเขาอยู่นะคะ ยโอ้ยหลับไม่ได้อ่ะมาค่ะเรามาเข้าสู่ตอนจบที่แท้จริงในนวนิยายต้นฉบับกันนะคะแอดหวานจะเล่าให้ฟังท่ามกลางราตรีอันมืดมิดวิหกชงหมิงที่พุ่งตกลงมาจากฟ้าโดยมีจูเหยียนที่อยู่บนหลังของมันไม่รอช้าก็รีบไล่อาคมที่นางนั้นรู้ทั้งหมดอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยสืออิงที่กำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากระหว่างนั้นสืออิงก็ตะโกนให้จูเหยียนนั้นระวังการถูกจู่โจมแต่ไม่ทันแล้วร่างของนางถูกกระชากด้วยพลังมหาศาลลอยกระเด็นออกไปจากหลังของวิหกเทพชงหมิงพร้อมกับคมกระบี่ที่พุ่งตรงมาหาจูเหยียนแต่ชงหมิงนั้นกลับดิ่งมาปกป้องจูเหยียนเอาไว้ทำให้มันบาดเจ็บเลือดไหลทะลักออกมาดังสายฝน จูเหยียนเห็นแล้วก็รีบใช้อาคมเพื่อห้ามเลือดที่ทะลักออกมาให้กับมันอาเหยียนรับมือศัตรูก่อนสืออิงเอ่ยขึ้นเพราะตอนนี้ศัตรูนั้นอยู่ในที่ลับไม่อาจรู้ได้เลยว่ามันนั้นจะทำอะไรถึงจูเหยียนยังห่วงวิหกชงมิงแต่ก็ต้องวางมือจากมันและหันมาสู้กับศัตรูพร้อมกับความตกตะลึงเมื่อเทวรูปสามารถเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตพร้อมกับมีพลังที่ปล่อยออกมาจูเหยียนนั้นไม่มีเวลาคิดมากรีบสร้างค่ายอาคมเพื่อป้องกันตัวเองและสืออิงเอาไว้แต่แรงปะทะก็รุนแรงจนทั้งสองนั้นบาดเจ็บแต่ทั้งจูเหยียนและสืออิงนั้นก็คงไม่ยอมแพ้ สืออิงร่ายอาคมเพื่อจู่โจมคนในความมืดแต่ฝ่ายตรงข้ามนั้นเข้าโจมตีในที่ลับมีเทวรูปเป็นเกราะป้องกันการโจมตีของเขาในแต่ละครั้งทำเอาอารามเทพสั่นสะเทือนแต่ทั้งสืออิงและจูเหยียนเปรียบดังหยินหยางร่วมกันแบ่งรับแบ่งสู้สอดประสานเข้ากันอย่างลงตัวจูเหยียนที่ทนไม่ไหวกับศัตรูที่เก่งกาจแต่กลับซ่อนตัวไม่กล้าออกมาเผชิญหน้าเหมือนเต่าที่ชอบหดหัวอยู่ในกระดองจึงเอ่ยขึ้นมาอย่างท้าทายท่านเก่งจริงยายทำตัวขี้ขลาดไม่กล้าเผชิญหน้ากันเล่าจูเหยียนเอ่ยอย่างไม่เกรงกลัวศัตรูเลยแม้แต่น้อยทำให้อีกฝ่ายนั้นมองจูเหยียนอย่างประเมินเจ้าเป็นใครข้าคือท่านหญิงของเผ่าซื่อนามว่าจูเหยียนแล้วท่านล่ะเป็นใครระหว่างนั้นอยู่ๆอี้กู่บนผมของจูเหยียนกลับลอยออกไปในความมืดเหตุใดอี้กู่ถึงอยู่กับเจ้าหรือพวกเจ้าเป็นคู่กันแต่จะเป็นไปได้อย่างไรเจ้าเป็นหญิงที่มาจากเผ่าซื่อแท้ๆต้องมีข้อผิดพลาดอะไรแน่ๆตามธรรมเนียมที่ปฏิบัติทุกยุคทุกสมัยเมื่อหลายพันปีมาแล้วทายาททุกรุ่นของคงซางต้องแต่งกับเผ่าปายเท่านั้นจูเหยียนได้ยินก็โมโหขึ้นมาตวาดกับเสียงแข็งว่าไม่ใช่เรื่องของเขาแล้วก็ให้คืนอี้กู่มาให้นางเดี๋ยวนี้แต่คนในเงามืดกลับไม่ยอมทำตามจูเหยียนจึงใช้อาคมเพื่อเอาอี้กู่นั้นกลับคืนมาความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของจูเหยียนทำให้คนในความมืดเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดอี้กู่จึงยอมรับใช้สาวคนนี้และถูกปักเอาไว้บนผมของนางคงเพราะนางนั้นมีส่วนคล้ายกับเจ้าของเดิมยิ่งนัก ระหว่างนั้นสืออิงก็ปล่อยอาคมไร้รูปอย่างรวดเร็ว ทั้งสองสู้กับคนลึกลับอย่างดุเดือด และอีกู่ตอนนี้ก็แปลงเป็นดาบเพื่อปกป้องเจ้านายของมันอย่างจูเหยียนอย่างเต็มที่ การสู้ครั้งนี้ทำให้ผู้ลึกลับรู้ว่าที่แท้คนที่ใช้โลหิตวิญญาณดาว เปลี่ยนวิถีของดวงดาวคือสาวน้อย ผู้สู้เคียงบ่าเคียงไหลจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกับสืออิงนี่เอง แต่ถึงอย่างนั้นทั้งสืออิงและจูเหยียนก็ทุ่มสุดกำลังเพื่อปกป้องคงซาง การต่อสู้ทำให้จูเหยียนกระอักเลือดออกมา แต่ก็ทำให้นางตื่นตะลึงทันทีที่เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของชายลึกลับ ก่อนที่จะสลบไป สืออิงเองก็กระอักเลือดออกมาเช่นกัน เมื่อวิหกเทพชงหมิงที่เห็นว่าเจ้านายทั้งสองของมันกำลังแย่ จึงรีบเข้ามาช่วย จนตัวเองที่บาดเจ็บอยู่แล้วปกป้องเจ้านายจนตัวตาย แต่ก็ทำให้สืออิงได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของชายที่ปกปิดตัวตนอยู่ในความมืดมาตลอดว่า ใบหน้าของคนผู้นั้นช่างเหมือนสืออิงราวกับฝาแฝดทันทีที่สืออิงนั้นเผลอเขาใช้พลังทั้งหมดลากตัวเองที่บาดเจ็บอย่างหนักหายเข้าไปในความมืดอีกครั้ง จึงทำให้ณจุดสูงสุดของวินหวงณตอนนี้อยู่ในความเงียบงัน สืออิงและจูเหยียนล้มลงท่ามกลางซากปรักหักพัง ขณะที่ซืออิงกำลังหมดเรี่ยวแรง จนแหวนหวงเทียนนั้นหลุดออกจากมือของเขา หายวับไปอยู่ในมือของผู้ปราดเปรื่องที่บาดเจ็บไม่น้อยไปกว่าซืออิง แล้วก็จูเหยียน ผู้ปราดเปรื่องคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้ใช้แหวนวงนี้อีกครั้ง เพราะแรกเริ่มตอนที่เขาไปจากวินหวง เขาเพียงใช้พลังกึ่งหนึ่งหมายจะปกป้องคงซางให้สงบสุข แต่คงซางในตอนนี้กลับไม่เหมือนเมื่อที่ผ่านมา ผู้ปราดเปรื่องกำแหวนศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในมือแน่น แหวนส่องแสง ฟังคำสั่งดุจกระบี่อันคมกริบ หันตรงไปยังจูเหยียนและซืออิงที่อยู่บนพื้น ระหว่างที่ลำแสงนั่นกำลังพุ่งตรงไปยังเป้าหมาย กลับมีอีกลำแสงหนึ่งปรากฏขึ้น ปกป้อง ป้องกันจูเหยียนและซืออิงเอาไว้ นั่นก็คือแหวนโฮทูที่ถูกทำหายไปแล้วทำให้ภายในอารามเทพสว่างขึ้นมา ผู้ปราดเปรื่องมองแหวนคู่ที่ตนเป็นผู้ล้อมออกมา พร้อมกับเอ่ยเสียงเบา อาเว่ยนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการปกป้องใช่หรือไม่ เจ้าไม่อยากเห็นข้าฆ่าหนุ่มสาวคู่นี้ใช่หรือไม่ และไม่อยากเห็นข้าทำเหมือนดั่งเช่นที่ข้าเคยสังหารมนุษย์เงือกผู้นั้น ถ้าครั้งนั้นเจ้าไม่ตัดนิ้วเพื่อคืนแหวนวงนี้ให้กับข้าเพื่อมนุษย์เงือกคนนั้น และยังกระโดดลงเหวซางอูเพื่อตัดสัมพันธ์กับข้าอย่างเด็ดขาด ตอนนี้สถานการณ์ในวินหวงก็คงไม่เป็นเช่นนี้ แต่เนี่ยมันผ่านไป 7,000 ปีแล้ว ทุกสิ่งล้วนสายเกินไป น้ำเสียงของผู้ปราดเปรื่องอ่อนแรง ใบหน้าและตัวก็เริ่มแก่ชราลง แหวนศักดิ์สิทธิ์โฮถูวนเวียนอยู่ข้างกายของเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่บนอากาศนั้นคล้ายมีเสียงทอดถอนใจแผ่วเบา และเมื่อการต่อสู้ทุกอย่างจบลงในที่สุด ผู้ปราดเปรื่องล้มลงทำให้เมฆดำสลายไป ท่านผู้ปราดเปรื่องเซิงหนี่เผาน้ำแข็งเอ่ยขึ้น ตอนนี้ร่างของผู้ปราดเปรื่องดูแก่ชราเป็นอย่างมาก เซิงหนี่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนที่ร้ายกาจถึงเพียงนี้ พร้อมกับถือมีดสั้นเอาไว้ในมือ หวังจะกำจัดซืออิงและจูเหยียน เพราะนางคิดว่าถ้าปล่อยสองคนนี้เอาไว้ มีหวังว่าแคว้นซางหลิวนั้นต้องแย่แน่ๆ แต่ผู้ปราดเปรื่องกลับขัดขวางเอาไว้ พร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงว่า รออีก70 ปีเถอะเราจะกลับมา ผู้ปราดเปรื่องเอ่ยขึ้น เซิงหนี่เผาน้ำแข็งพยักหน้ารับทราบ ก่อนจะพาตัวผู้ปราดเปรื่องขึ้นเหยี่ยววายุออกไป ก่อนที่หกอ๋องนั้นจะมาถึง ในที่สุดภัยพิบัติครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว ซื่อหวังและไปหวังรีบเร่งมาที่หอคอยขาวจาหลานทันที ภายในหอคอยขาวตอนนี้เสียหายอย่างหนัก ทุกพื้นที่ทิ้งร่องรอยการต่อสู้ไว้อย่างดุเดือด รูปปั้นเทพพังทลาย วิหกเทพชงหมิงใช้ร่างกายห่อหุ้มจูเหยียนและสืออิงที่ได้รับบาดเจ็บไม่น้อย เอาไว้แม้ตัวเองจะต้องสละชีวิต ท่ามกลางความตกใจของปายหวังและซื่อหวังที่เข้ามาพบเห็น แต่แล้วอยู่ๆภายในร่างปีกของวิหกเทพเกิดแสงเปล่งประกายขึ้นจากแหวนหวงเทียนและแหวนโฮทูแหวนศักดิ์สิทธิ์คู่ที่ห่อหุ้มร่างของจูเหยียนและซืออิงที่ทั้งตัวก็เต็มไปด้วยเลือดและบาดแผลแต่ยังคงมีลมหายใจอยู่ไปหวังรีบเดินเข้าไปประคองซืออิงขึ้นพร้อมกับใช้อาคมห้ามเลือดให้กับเขาซืออิงที่บาดเจ็บสาหัสฟื้นขึ้นมาและเขารับรู้ความคิดทุกอย่างของไปหวังจึงเอ่ยขึ้นมาเสียงเบาว่าท่านวางใจเถิดเรื่องที่ท่านกังวลจะไม่มีวันเกิดขึ้นต่อไปแล้วทุกอย่างข้าจัดการไว้หมดแล้วซืออิงพูดไปก็ไอไปส่วนจูเหยียนที่อยู่ในอ้อมแขนของซื่อหวังผู้เป็นพ่อยังคงหลับสนิทเหมือนจมอยู่ในก้นทะเลลึกร้องเรียกซืออิงออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็มีเสียงตอบกับนางเบาๆว่าข้าอยู่นี่เสียงพูดนั้นทำให้จูเหยียนตื่นขึ้นพร้อมกับเสียงร้องของหมอหลวงที่กำลังทำการตรวจนางด้วยความดีใจ จูเหยียนไม่สนใจหมอหลวงนางมองเพียงซืออิงให้เต็มตาซืออิงที่นั่งอยู่ข้างๆก็อดไม่ได้ที่จะยื่นมือมาลูบแก้มจูเหยียนเบาๆทำให้จูเหยียนสัมผัสถึงความอบอุ่นที่มือของเขา จูเหยียนที่ดึงสติกลับมามองบรรยากาศโดยรอบที่ไม่คุ้นเคยก็อดถามไม่ได้ว่าอยู่ที่ใดกันซื้ออิงปัดมือให้ทุกคนนั้นออกจากห้องก่อนจะหันไปบอกสาวน้อยที่เพิ่งฟื้นว่านางอยู่ภายในตำหนักไปหวาที่พักของห้องเฮาแห่งคงซานจูเหยียนได้ยินก็ตะลึงงันคิดไม่ถึงว่าตนนั้นยังมีชีวิตอยู่แต่ถึงอย่างนั้นจูเหยียนก็หลับไป1 เดือนเต็มๆจูเหยียนที่สติกลับมาเต็มร้อยเอ่ยถามซืออิงว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาเราได้รับชัยชนะใช่หรือไม่ซืออิงนั้นส่ายหน้าบอกกับจูเหยียนอย่างไม่ปิดบังว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาพวกเขาเพียงทำให้ผู้ปราดเปรื่องนั้นบาดเจ็บสาหัสเท่านั้นและที่น่าแปลกก็คือผู้ปราดเปรื่องกลับยั้งมือเอาไว้ทั้งๆที่สามารถฆ่าพวกเราได้ซืออิงนั้นเว้นระยะการพูดก้มมองแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่นิ้วนางบนมือของจูเหยียนนี่คงเป็นสาเหตุที่ผู้ปราดเปรื่องผู้นั้นไว้ชีวิตพวกเขา ผ่านมาหลายพันปีนี่เป็นครั้งแรกที่แหวนวงนี้มาอยู่บนมือของหญิงสาวที่ไม่ได้มาจากเผ่าไปทำให้สืออิงนั้นยิ้มออกมาพร้อมกับก้มลงจุมพิษหน้าผากของจูเหยียนอย่างอ่อนโยนทำเอาคนบนเตียงตั้งตัวไม่ทันชั่วขณะแต่ก็รับรู้ได้ถึงการมีชีวิตอยู่ของกันและกันจูเหยียนกอดสืออิงเอาไว้แน่นก่อนจะนึกได้ว่าระหว่างที่สู้กับผู้ปราดเปรื่องจูเหยียนได้เห็นใบหน้าของคนผู้นั้นหน้าตาของเขาเหมือนกับสืออิงอย่างกับฝาแฝดจึงถามสืออิงว่าเขาเห็นเหมือนกับที่นางเห็นใช่หรือไม่สืออิงพยักหน้ารับว่าใช่แต่การที่ผู้ปราดเปรื่องหน้าตาเหมือนกับเขาก็เพราะว่ามีสายเลือดเดียวกันและเขายังเป็นผู้ที่ก่อตั้งคงซานในตำนานเขาคือชิงจุนต้าหลางการชื่อนี้ทำเอาจูเยี่ยนตะลึงเพราะเขาเป็นบุคคลในตำนานบรรพกาลของคงซางมากกว่า 7,000 ปีแล้วจูเหยียนแทบไม่เชื่อเลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้ได้อย่างไรกันแต่ถึงอย่างนั้นจูเหยียนก็ประกาศกร้าวว่าไม่ว่าใครที่คิดร้ายต่อคงซานเราก็ต้องกำจัดคนผู้นั้นอย่างแน่นอนซืออิ่งได้ยินก็ยิ้มแต่ถึงครั้งนี้ผู้ปราดเปรื่องผู้นั้นจะกลับไปด้วยความผิดหวังครั้งหน้าเมื่อเขากลับมาอีกครั้งก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าใดหรือบางทีถึงตอนนั้นเขาและจูเหยียนอาจไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว จูเหยียนพยักหน้าเห็นด้วยเพราะพวกเขาก็เหลือเวลากันเพียงแค่27 ปีเท่านั้นแต่อยู่ๆสืออิ่งนั้นก็เอ่ยขึ้นมาว่าไม่เป็นไรเพราะภายภาคหน้าพวกเราก็มีลูกหลานปกปักรักษาแผ่นดินต่อไปและพวกเขาจะสวมแหวนคู่หวงเทียนและโฮถูต่อสู้เพื่อคงซานจนถึงคนสุดท้ายพอสืออิงพูดถึงลูกหลานจูเหยียนนั้นก็หน้าแดงขึ้นมาสืออิงยิ้มพร้อมกับบอกคนข้างตัวว่าแน่นอนพวกเราย่อมมีลูกหลานของเราสืออิงพูดถึงตรงนี้จูเหยียนก็อดคิดไม่ได้ว่าลูกที่เกิดจากพวกเขาจะเป็นเช่นไรนะจูเหยียนเองก็ไม่ได้ชอบเด็กสักเท่าไหร่ ซืออิงจึงบอกว่าเขานั้นจะเป็นคนเลี้ยงเองถ้าดื้อก็ตีก้นเหมือนตอนที่เคยเลี้ยงจูเหยียนไงทำเอานางหน้าแดงก่อนจะหน้ามุยเพราะคิดได้ว่าอีกหน่อยเมื่อซืออิงขึ้นมาเป็นเจ้าแผ่นดินของคงซางก็คงมีลูกหลานมากมายพร้อมกับบอกให้ซืออิงนั้นไปแต่งฮองเฮาจากเผ่าไปซืออิงมองจูเหยียนอยู่คู่หนึ่งก่อนจะบอกกับนางว่าเขาไม่ได้จะเป็นฮ่องเต้ของคงซางเสียหน่อยเพราะคนที่ขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ของคงซางคนต่อไปก็คือหยงหลงจูเหยียนได้ยินก็ยิ่งทำหน้างงเพราะนางนั้นไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยซืออิงนั้นก็เลยบอกว่าหยงหลงคือลูกที่เกิดจากซือวี่แล้วก็ไปเฉียอิงเพราะไม่ว่ายังไงเขาก็คือทายาทที่ถูกต้องตามประเพณีของคงซางแต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้นเขาก็จะช่วยดูแลเด็กคนนี้จนเติบโตและพร้อมที่จะทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่และหลังจากนั้นทั้งเขาและจูเหยียนก็จับมือกันไปท่องเที่ยวใช้ชีวิตอย่างอิสระด้วยกันแต่ทุกสิ่งที่เขาได้ทำล้วนแต่ผ่านการคิดมาแล้วและทุกสิ่งทำเพื่อจูเหยียนทั้งสิ้นพร้อมกับกระซิบที่ข้างหูของจูเหยียนอาเหยียนไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการที่เราได้อยู่ด้วยกันอีกแล้วนับแต่นี้แต่จูเหยียนกลับแย้งว่าชีวิตนี้มันสั้นเกินไปเราจะอยู่ด้วยกันไปทุกชาติทุกภพแต่จริงๆแล้วคำมั่นนี้เราอาจเคยให้กันไว้เมื่อชาติที่แล้วก็ได้จึงทำให้แหวนสองวงนี้ยังคงอยู่เคียงคู่กันไม่ว่าการเวลาข้างหน้าจะเป็นเช่นไรสืออิงและจูเหยียนก็จะได้มาพบเจอกันอีกจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันเคียงบ่าเคียงไหลปกป้องทุกสิ่งที่เขาต้องการปกป้องทุกชาติทุกภพอย่างแน่นอนโอ้โหเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในเวอร์ชั่นละครล่ะคะแหมสร้างให้มันจบดีๆนะคะแบบในนวนิยายต้นฉบับไม่ได้หรืออย่างไรนะคะทำให้เราแบบว่ารู้สึกโอ้ยเสียใจจังเลยนะคะกับสื่ออิงนะคะพระเอกของพวกเราที่แบบเสียสละไปซะทุกอย่างแม้กระทั่งในเวอร์ชั่นละครก็ไม่ยอมให้เขาได้มีชีวิตที่สมหวังเหมือนในนวนิยายต้นฉบับนะคะเอาล่ะค่ะหวานก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะส่วนหวานก็ยังไม่ได้ไปดูต่อนะคะตอน31 32อะไรแบบเนี้ยเพราะหวานดูถึง30แล้วก็ไปดูตอนสุดท้ายก่อนนะคะเอาล่ะค่ะโกงนิดหน่อยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ